สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์สเปนเรื่อง Money Heist ทรชนคนปล้นโลก อี พี ที่เจ็ด คุณนักสืบครับนี่โซเรเราเจออะไรบางอย่างที่กล้องหน้า museum ครับมันสำคัญมากครับเดี๋ยวฉันไปค่ะราเกลผมจะขอโทษเรื่องเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้นอนมาสี่สิบแปดชั่วโมงและผมก็เมาไวน์นิดหน่อยผมไม่อยากให้คุณคิดว่าผมเป็นพวกไอ้อังเกลอังเกลไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาโอเคทีนี้โซเลสเจออะไรบางอย่างนี่คือภาพของอานิบาลฟอร์เตสและสลินวิสลาไปที่พิพิธภัณฑ์ดูของเขาที่อยู่ในถาดและเครื่องตรวจโลหะสิครับซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิหยุดตรงนั้นซูมเข้าไปอีกนั่นเป็นพวงกุญแจของรถไทโตเซียรุ่นเก่ามีกุญแจเฉพาะรุ่นน่าจะเป็นรถรุ่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เราต้องหารถคันนี้ให้เจอทุกคนตรวจค้นลานจอดรถค่ะดูภาพจากกล้องทุกตัวในลานจอดร้านค้าธนาคารแล้วก็ตรวจสอบสลิปจอดรถทุกใบเดี๋ยวนี้มันคือเซียสโอเปซ่าปีเก้าสิบสองเยี่ยมมากกุญแจและรถนี่แหละจะพาเราไปสู่จุดเริ่มต้นเอากุญแจรถนี้ไปนีโอกับเนรบีแต่งตัวไปที่พิพิธภัณฑ์ฉันเหรอจริงเหรอคะฉันได้ไปเที่ยวเหรอแต่อย่าส่งฉันไปกับเด็กนี่ได้ไหมฉันอยากได้ชายหนุ่มเฮลซิงกิได้ไหมฉันจะได้เฮลซิงกิเขาจะได้ไปปกป้องฉันพวกคุณไปเช็คกล้องวงจรปิดทุกตัวตอนที่ผมเคยไปมาก่อนหน้านี้ว่าตำแหน่งของมุมกล้องวางอยู่ที่เดิมหรือเปล่าลีโอไปสิไปแต่งตัวได้แล้วไหนบอกว่าจะให้ฉันไปกับลีโอ ไม่ผมเปลี่ยนใจแล้วจริงเหรอทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจไม่มีอะไรผมก็แค่เปลี่ยนใจศาสตราจารย์มันเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ไว้ใจฉันแล้วเหรอฉันทำอะไรฉันทำอะไรผิดเหรอฉันไม่ได้ทำเลยนะและมันเรื่องอะไรแม่ฉันเหรอเธอหัวใจวายผมเสียใจด้วยเมื่อไร เมื่อวานผมเลยคิดว่าคุณไม่น่าจะไปกลัวคุณอดใจไม่ได้ไปบอกลาแม่ฉันไม่ต้องบอกลาแม่หรอกฉันทำไปแล้วครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันเธอจะส่งฉันไปให้ตำรวจคนคนนั้นไม่ใช่แม่ฉันอีกแล้ว ศาสตราจารย์จะให้ฉันทำยังไงกับเบอร์ลินโยนเขาให้หมากินไหมหรือจะให้ฉันยิงหัวบอกมาเลยเดี๋ยวผมจะจัดการเองเขาคุยกับฮิลซิงกิเขาก็คุยกับคุณนั่นมันตำรวจเหรอฮิลซิงกิขอถามหน่อยรูปรถที่โดนบดที่คุณส่งมานี่มันเป็นรถอีบิซ่าใช่ไหมเพราะผมดูอย่างดีแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าสีมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แล้วนี่มันเป็นรถคันเดียวกันหรือเปล่าก็ผมทิ้งมันไว้ที่ร้านเศษเหล็กเฮลซิงกิที่ผมดูอยู่นี่มันใช่รถอีบิซ่าไหมไม่ครับมันเป็นอีคอนแต่พวกเขาบอกว่าอีกหน่อยมันจะต้องเป็นแบบนั้นล่ะครับเฮลซิงกิผมให้คุณเป็นหนึ่งพันยูโรบอกให้จ่ายเขาไปซะแล้วก็บอกว่าให้เขาบดรถต่อหน้าคุณนี่อย่าบอกนะคุณอมเศษเงินพันยูโรเอาไว้ทั้งๆที่จะได้เงิน สองพัน ล้านเงิน สองพัน ล้านที่ผมยังไม่ได้แต่เงิน หนึ่งพัน ยูโรนั้นผมได้ทันทีผมโดนขังที่โทราดาโดห้าเดือนยังไม่ได้เงิน แต่ครอบครัวผมผมก็ต้องส่งเงินไปให้ครอบครัวผมพันเดียวของคุณมันอาจจะไม่สำคัญแต่สำหรับผมมันสำคัญมากๆเลยมันสำคัญมากเลยแหละเฮลซิงกิรถนั้นเป็นหลักฐานมัดตัวเราและมันจะสาวไปหาที่อื่นอย่างเรื่อยๆเรามีปัญหาเยอะอยู่ที่นี่แต่คุณมีปัญหาอย่างเดียวคุณน่าจะจัดการได้งั้นก็ได้แต่คุณบอกสิคุณกำจัดลายนิ้วมือออกจากรถหมดแล้วใช่ไหมครับเรียบร้อยเฮลซิงกิคุณคิดว่าผมพูดเรื่องอะไรเฮลซิงกิคุณคิดว่ามันคืออะไรเนี่ยอืมไม่รู้ครับคุณได้ใช้แอมโมเนียเช็ดพวงมาลัย และประตูหน้าต่างและที่ปัดแล้วหรือยังได้เช็ดรถทั้งคันแล้วหรือยังครับไม่ครับไม่ได้เช็ดครับ ให้ฉันคุยกับคนร้ายอีกทีไหนคุณบอกว่าอยากนอนไงทำไมมาเช้ากว่าเดิมอีกเหรอพวกคนร้ายเผยไตแล้วเราต้องกดดันกว่าเดิมเอาละเรามากดดันหมอนี่ดีกว่าอรุณสวัสดิ์ศาสตราจารย์การผ่าตัดคุณโรมันเป็นยังไงบ้างคะดีครับเขากำลังพักผ่อนอยู่เขาไม่มีไข้ดูคุณจะเตือนผมอีกแล้วนะครับคุณนักสืบไม่ค่ะความจริงฉันคิดแต่เรื่องคุณอยู่ด้วยซ้ำจริงหรือครับฟังดูมันชวนจินตนาการดีนะครับ เรามาชนแก้วกันหน่อยดีไหมครับฟังนะถ้าคุณถามว่าฉันกินอะไรในตอนเช้าหรือถามว่าฉันถึงจุดสุดยอดหรือยังหรือฉันชอบถูกเล้าโลมหรือเปล่าฉันจะตอบให้เดี๋ยวนี้ใช่ค่ะฉันชอบจินตนาการและฉันก็ชอบเล่นกุญแจมือฉันอยากใส่กุญแจคุณและจับคุณเข้าคุกสิ่งนั้นมันก็แค่จินตนาการใช่ไหมครับใช่ค่ะหรือคุณจะมาคุยเรื่องจินตนาการต่อหน้าฉันไหมคะแต่ฟังนะฉันเกรงว่าฉันจะมีข่าวร้ายอย่างแรกเลยเรือที่คุณขอมาเรือโมนิก้ามันยังอยู่ในการไต่สวนค่ะและกรรมสิทธิ์ยังเป็นเจ้าของเก่านั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างคุณนักสืบตำรวจจะขอจากผู้พิพากษาก็ได้ถ้ามันเป็นเรื่องฉุกเฉินเช่นการจับกุมคนร้ายตอนที่ก่อเหตุเห็นชัดเลยคุณขอเรือได้ไม่ยากหรือคุณอาจจะขอไปแล้วเห็นได้ชัดว่าคุณก็พอจะรู้กฎหมายไม่หรอกก็แค่มือสมัครเล่นล่ะครับแต่ผมก็ชอบอ่านเรื่องไต่สวนคดีน่ะนะเนาะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจดีก็ได้ถ้าว่างๆฉันจะลองเอาไปคิดดูทางการจะให้คนอื่นมาคุมแทนเราคงจากกันแค่นี้คุยกันมานานแล้วและคุณคงเข้าใจไว้ว่าเจ้านายของเรามีความอดทนจำกัดถ้าคุณอยากคุยกับฉันแล้วก็ปล่อยตัวประกันออกมาแปดคนแค่แปดคนขอเป็นผู้ใหญ่ทำไมผมต้องยอมด้วยเหรอนี่เป็นโอกาสที่คุณจะทำดีๆกับฉันบ้างแล้วถ้าฉันจะให้เครดิตคุณคุณต้องปล่อยตัวประกันออกมาไม่งั้นนักสืบคนอื่นจะมาคุมคดีนี้แทนและเขาจะไม่มาคุยเล่นแบบฉัน เขาไม่ต้องการเรือมาริกาด้วยซ้ำทำไมคุณคิดอย่างนั้นเหรอเขาจะขอเรือในการขนส่งถึงห้าวันทำไมในเมื่อเขาจะขอเรือลำไหนก็ได้เพื่อดูว่าใครเก๋ากว่ายังไงหรอจะยังไงก็ช่างคุณนักสืบเราต้องใช้เรือล่อเขาพวกเขาไม่แผนที่จะหนีวิธีอื่นอังเกลระดมเจ้าหน้าที่ฉันอยากให้ตรวจค้นท่อระบายน้ำในรัศมี หนึ่งพันหกร้อย ฟุตและบ่อพักน้ำและอุโมงค์และทุกอย่างรีบไปเลยทุกคนทำงานส่วนศาสตราจารย์กลัวว่าจะตามรถเจอจึงเดินทางไปที่เก็บซากรถทันทีเพื่อลบรอยนิ้วมือต่างๆที่ติดในรถคันนั้น เขาค่อยๆแอบเข้าไปเพราะกลัวว่าพนักงานดูแลรถจะจับเขาได้ในที่สุดก็มาจะเอกันเฮ้ยนั่นใครคุณมาทำอะไรคุณเป็นใครหรือว่านายเป็นขโมยศาสตราจารย์พยายามวิ่งหนีแล้วก็ไปแอบอยู่ในรถแต่คนดูแลรถรู้ทันจึงยกรถที่ศาสตราจารย์แอบอยู่ขึ้นมาปล่อยผมลงปล่อยผมลงเถอะผมอยู่ในนี้ผมอยู่ในรถสักขณะเดียวกันสารวัตรราเกลก็โทรเข้ามาสวาสวาฉันเองราเกลฉันกำลังนั่งอยู่ที่ร้านฮานอยตอนนี้คุณทำอะไรอยู่แต่ฉันไม่เจอคุณเลยปกติคุณจะมาที่นี่ฉันจะเจอคุณตลอดฉันก็เลยคิดว่าฉันจะโทรหาคุณดีกว่าเผื่อคุณอยากจะมากินกาแฟกับฉันหรือกินมื้อเที่ยงผมก็อยากครับแต่ตอนนี้ผมไม่อยู่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่มาดริดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีเป็นอะไรคะขอโทษทีครับตอนโทรศัพท์ผมเกือบถูกรถชนผมเกือบตายแล้วครับฉันขอโทษทีค่ะฉันไม่กวนคุณดีกว่างั้นวันไหนว่างๆไว้เจอกันค่ะงั้นคุณอยากทานข้าวกับฉันไหมเย็นนี้นะคุณสวัสดิ์ฟังฉันนะฉันเพิ่งเล่าเรื่องของคุณให้แม่ฉันฟังเมื่อวานนี้นะแม่ฉันเป็นพวกแบบฮิปปี้เลยบอกว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะจะทำอะไรก็ทำแม่ก็เลยบอกให้ฉันชวนคุณไปเที่ยวดูจะได้มีสีสันอะไรบ้างบอกให้ฉันให้โอกาสตัวเองแต่ว่าคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดแค่แม่ฉันบอกให้ฉันเข้าสังคมบ้างหาคนคุยบ้างก็แค่นั้นเองได้ครับอะจริงเหรองั้นเจอกันเมื่อเย็นนะคะปล่อยผมลงก่อนผมอยู่ได้แน่คุณสูบบุหรี่ไหมโอเคผมไม่สูบก็ได้ผมไม่อยากให้พวกคุณเสียสุขภาพทุกคนสบายดีไหมครับได้อยู่รวมกันโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินการต่อสู้กับตำรวจในนี้สงบดีนะข้างนอกมันวุ่นวายกว่านี้เยอะเลยเมื่อคืนนี้ผมเพิ่งโทรหาเพื่อนของผมบอกเลยว่ามันยากแค่ไหนที่จะรักษาความสงบความเรียบร้อยในนี้และบอกเขาไปว่าผมจำเป็นต้องฆ่าใครบางคนผมสั่งฆ่าตัวประกันไปคนหนึ่งเป็นผู้หญิงบางทีถ้าเราไม่เชือดไข่ให้ลิงดูเราก็จะไม่ได้รับความเคารพและพวกคุณรู้ไหมผมสัมผัสได้ในความตกใจของเขาความแตกตื่นในลมหายใจ และก็ความเจ็บปวดที่เขารู้สึกอยู่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อีกอย่างเขาไม่รู้จักเธอเขาไม่รู้จักผู้หญิงที่ผมสั่งฆ่าโมนิก้าซับซัมเบเรและช่วงขณะหนึ่งชั่วครู่ผมรู้สึกดีมากที่ผมได้สัมผัสส่วนที่เพื่อนผมรู้สึกได้สัมผัสอารมณ์ในใจของเขาและก็ความเจ็บปวดและก็ความรู้สึกในตัวผมแต่ผมไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นมันแย่มากคุณว่าไหมขอโทษที่มาเล่าอะไรแปลกๆให้พวกคุณฟังเนาะเซอร์เวียเซอร์เวียคุณร้องไห้เหรอทำไมคุณต้องกลัวขนาดนั้นด้วยเธอก็แค่ตกใจค่ะเดี๋ยวเธอก็ทำใจได้ก็จริงเดี๋ยวเธอก็ทำใจได้มากับผมครับเซอร์เวียจับมือผมไว้ครับ ผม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 ขอโทษโทษครับผมแค่มาตามหารถผมที่นี่คือว่าผมลืมของสำคัญไว้ในรถครับเป็นของสำคัญมากๆผมอยากได้คืนนะครับคุณเป็นรู้ขโมยผมจะต้องแจ้งตำรวจเราเรามาแก้ปัญหาด้วยกันไหมครับงั้นเท่าไรเยอะเลยผมมีเงินเยอะเลยเอาไปเลยนี่ครับเอาไปหมดเลยผมมีแค่นี้หรอครับนั่นมันไม่ใช่เงินเยอะเลยนะผมจะนับถึงห้าแล้วก็ปล่อยหมาของผมแล้วคุณต้องรีบวิ่งให้ทันเข้าใจไหมเริ่มได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยลูกนายกำลังทำอะไรผมกำลังเชื่อมแผงวงจรผมต้องติดระเบิดเอาไว้ทั่วประตูหน้าก่อนเบอร์ลินสั่งมาเหรอศาสตราจารย์สั่งเหมือนเอาไว้ขู่เมื่อตำรวจเห็นเนาะฉันรู้ว่านายรู้สึกยังไงผมอยู่ที่นี่ติดในรูนี้ผมไม่รู้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงผมจำไม่ได้เลยผมจำได้แค่ว่ามีคนมาให้ผมเจาะระบบความปลอดภัยให้กลับเป็นว่ามันเป็นแมนชั่นที่หนึ่งในเจนีวากลับเป็นว่าพวกเขาปล้นที่นั่นจนเกลี้ยงเลยผมไม่ได้ไปด้วยด้วยซ้ำแต่ก็ช่างเถอะการเจาะระบบความปลอดภัยยังไงมันก็สะดวกกว่างานไอทีตั้งเยอะเลยผมเลยไม่ทันคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เกมตอนนี้ผมเลยกำพร้าฉันก็ไม่มีแม่แล้วของคุณมันไม่เหมือนกันพ่อแม่ผมยังอยู่ผมทำงานได้ผมทำงานถูกกฎหมายด้วยผมกะว่าจะทำแบบนั้นใช้ชีวิตธรรมดาและเจอผู้หญิงแบบธรรมดาและมีเพื่อนแบบธรรมดา ผมไม่เหมือนกับพวกคุณฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรฮะผมอยากได้ประตูของคุณประตูที่คุณพูดถึงก่อนไปมิวเซียมด้วยกันวันที่เรารู้ว่าแม่คุณเพิ่งเสียกล้องที่สิบสอง สิบสามเปลี่ยนมุมไปแล้วตอนนี้มันเห็นมุมกว้างกว่าเดิมแต่กล้องที่สิบสี่ยังเหมือนเดิมเราต้องเล็งไปที่ประตูหน้าฉันเป็นคนทำให้แม่ตายแม่ฉันเป็นคนสวยมากแต่ฉันเป็นคนทำให้แม่เศร้าจนตายเพราะแม่ผิดหวังในตัวฉันเพราะชีวิตฉันมันห่วยแม่ก็แค่อยากปกป้องฉันแม่รักฉันความจริงแม่รักฉันมากเลยแม่อยากให้ฉันมอบตัวกับตำรวจจะได้ไม่ต้องเห็นฉันมาตายในข่าวตอนที่ฉันยังเป็นเด็กถ้าแม่ฉันอยู่ฉันจะไม่กลัวอะไรเลยแต่แม่ฉันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แล้วพ่อคุณล่ะฉันไม่มีพ่อแม่ฉันทำงานในโรงงานกระเป๋าพอสิ้นเดือนเงินเดือนใกล้หมดแม่จะทำงานกลางคืนและแม่ก็ไม่มีใครจะเอาฉันไปฝากฉันเลยได้อยู่คนเดียวฉันกลัวมากเลยตอนนั้นอายุคุณเท่าไหร่แปดขวบหรือเก้าขวบแล้วแม่ก็คิดเทคนิคอันหนึ่งขึ้นมาได้แม่จะวาดรูปประตูเอาไว้บนผนังของห้องนอน และมันก็เป็นประตูวิเศษถ้าเกิดฉันกลัวขึ้นมาแม่ก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งของประตูแล้วคุณเคยเปิดประตูไหมแม่ฉันบอกว่าฉันเปิดได้ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตของฉันตอนที่ฉันต้องการเธอ แต่ได้ครั้งเดียวฉะนั้นตอนที่ฉันกลัวฉันก็ต้องอดทนแต่ฉันทนได้แป๊บเดียวได้แป๊บหนึ่งเผื่อว่าฉันจะกลัวมากกว่าวันนี้หรือเหงากว่าวันนี้จึงใช้ประตูอันนั้นฉันไม่เคยเปิดเลยคุณเป็นคนเข้มแข็งที่สุดที่ผมรู้จักและก็และก็อะไรซวยแล้วเลยเวลาแล้วเลยเวลาจอดรถดีครับไม่สั่งค่าจอดรถค่าจอดรถที่ออกให้รถอีเวซ่าพันเก้าสองห่างจากสองบล็อกจากที่นี่เป็นเวลาเดียวกันกับที่คนร้ายมาสำรวจเส้นทางทำดีมากอาเกลเช็คทะเบียนในระบบนี่จะเป็นใบสั่งที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์มันจะทำให้พวกเขาสูญเงินหลายล้านยูโรให้ฉันคุยกับคนร้าย สวัสดีคุณนักสืบศาสตราจารย์ฉันต้องการคำตอบค่ะฉันต้องการตัวประกันผู้เยาว์แปดคนงั้นก็ฟังรายชื่อตัวประกันแปดคนที่เราจะปล่อย
โด ซิลเวียโมเรโน อับราฮัม ซาเมรัน อิกเนซี่ คาสเทล แมกดาเลนา ริบอน
แล้วเอดิสันปาร์เกอร์ล่ะเธอเป็นนักเรียนจากฮิลตันฉันอยากได้รายชื่อของเธอค่ะงั้นเหรอเรื่องนี้ผมคิดว่าคนคงรู้อยู่แล้วแหละรู้แล้วแหละว่าเอดิสันเป็นลูกของท่านทูตสเปนถึงจะยังไงผมให้คุณไม่ได้หรอกครับคุณต้องปล่อยเธอออกมาเดี๋ยวนี้งั้นผมจะเสนอบางอย่างให้คุณเอดิสันแลกกับเด็กทั้งแปดคน ว่าไงนะผมจะให้ตัวเอดิสันปาร์เกอร์แต่ไม่ให้คนอื่นผมรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนทั้งตัวผมและตัวคุณฉะนั้นคุณก็อยากได้คืนผมก็อยากได้คืนฉะนั้นฉันต้องปรึกษากับผู้บังคับบัญชาผมให้เวลาหนึ่งนาทีคุณโทรไปบอกเขาได้เลยผมต้องการปาร์เกอร์ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้มันไม่ถูกจริยธรรมที่ฉันจะแลกคนสำคัญคนเดียวกับคนอีกแปดคนผมไม่สนใจจริยธรรมตะบักตะบวยตอนนี้หรอกนี่มันเป็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะอย่างแรกที่เราจะทำคือช่วยลูกของท่านทูตก่อนไม่ได้อย่างนั้นผมรับผิดชอบเองให้ฉันคุยกับคนร้ายอีกรอบ ว่าไงครับคุณนักสืบฉันเลือกอดิสันปาร์เกอร์แล้วคุณแน่ใจเหรอคุณจะเลือกเอดิสันปาร์เกอร์คนเดียวแทนผู้หญิงแปดคนใช่ฉันแน่ใจจริงเหรอฉะนั้นผมขอเป็นฝ่ายคิดก่อนผมไม่คิดว่าคุณจะเลือกแนวนี้ผมขอเวลาหนึ่งชั่วโมงได้ค่ะฉันจะรอคุณโทรมาหรือว่าถ้าผมไม่ได้โทรไปคุณน่าจะรู้ว่าผมตัดสินใจยังไงเฮ้ยเขาหมายความว่ายังไงนี่ผมไม่รู้ฟังนะรถอีเบซ่าไม่ได้ใช้งานมาสิบปีแล้วไม่มีประกันไม่มีเจ้าของไม่ได้ใช้งานมานานแล้วทุกคนฟังทางนี้ค่ะมารวมกันทางนี้คุณจะทำยังไงถ้าคุณจะกำจัดรถโดยไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้ก็เผามันดิดีตามหารถที่โดนเผากับตำรวจท้องถิ่นกับตำรวจนครบาลด้วยอะไรอีกทิ้งหนองครับค้นหาข่าวรถจมน้ำในหนองน้ำอะไรก็ตามที่เป็นข่าวแล้วมีอะไรอีกส่งเข้าอู่แยกอะไรขายฝังเหรอครับอะไรนะก็ขุดหลุมลึกๆแล้วก็ฝังครับจริงนะผมเคยเห็นในหนังเขาทำกันนะครับมีวิธีไหนที่ทำถูกกฎหมายโดยทำให้รถหายไปโดยไม่มีรอยมือส่งรถไปบดเป็นเศษเหล็กที่ลานขยะไงอันนี้แหละรีบไปตรวจสอบลานเศษเหล็กและสุสานรถทุกแห่ง เดี๋ยวก่อนราเกลนี่วันอาทิตย์ร้านเศษเหล็กมันปิดฉันไม่สนไปปลุกเจ้าของเศษเหล็กถ้ามันจำเป็นรีบไปเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงคุณจะไม่เป็นไรอยู่ในนี้มันปลอดภัยกว่าเป็นส่วนตัวกว่าคุณจะได้ไม่ต้องได้ยินอะไรที่มันน่ากลัวไงฉันขออยู่กับคนอื่นดีกว่าค่ะฟังผมนะคุณอยู่ที่นี่ดีแล้วผมจำเป็นจะต้องมัดคุณไว้เพราะว่าคุณอยู่คนนี้คนเดียวจะดีกว่าไม่เป็นไรหรอกมันไม่เจ็บหรอกคุณโอเคนะทีนี้ไปนั่งก่อนยืนนานแล้วมันจะเมื่อยให้ฉันไปอยู่กับเพื่อนเถอะค่ะใจเย็นนะไม่เข้าใจเหรอตอนนี้ผู้หญิงในห้องนั้นกำลังกลัว ใจเย็นนะเดี๋ยวเธอก็กลับมา ไม่ต้องห่วงเขาจะพาเธอกลับมาคืนเชื่อฉันสิเขาไม่ทำร้ายเธอหรอกทีนี้ก็พักผ่อนซะและแล้วศาสตราจารย์ก็มาที่ลานเก็บซากรถอีกและครั้งนี้เขาก็แอบเข้าไปได้สำเร็จเจอรถคันเก่าที่เขาเคยขับแล้วก็เอาน้ำยาลบรอยนิ้วมือได้สำเร็จแต่ศาสตราจารย์ก็ได้เอากระดุมเสื้อวางไว้เป็นปริศนา แต่ทันใดนั้นพวกตำรวจก็มาถึงศาสตราจารย์จึงรีบออกมาจากรถ พวกตำรวจลงมาจากรถตรงมาที่เขาศาสตราจารย์จึงรีบไปซ่อนในท้ายรถอีกคันหนึ่งคันสีแดงเนี่ยแหละครับรถคันนี้มันอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้รายละเอียดหรอกครับวันนี้เจ้านายผมอยู่จริงเหรอก็เจ้านายคุณบอกว่าคุณรู้จักรถหมดทุกคันไม่ใช่เหรอรถคันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ประมาณยี่สิบวันใครเอามันมาผมไม่รู้ครับคนยุโรปไม่ใช่รัสเซียถ้าอย่างนั้นไปตามแผนกตรวจสอบหลักฐานมาเราเจอรถที่ตามหาแล้วและตามระเบียบแล้วคนที่ขายรถต้องแสดงบัตรใช่ไหมแล้วคุณได้ออกใบเสร็จไหมตอนซื้อรถใบเสร็จนะเคยมีมั้งคืออะไรเคยมีมั้งกลับไปที่ออฟฟิศว่าคุณมีอะไรบ้าง ทางด้านศาสตราจารย์ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้เขาจึงแปลงกายเป็นวณิพกขอทานยอมทำร้ายตัวเองให้สมจริงมากที่สุด แล้วเขาก็คอยย่องออกมาจากรถคุณคะคุณคะไปดูหน่อยซิว่าตรงนั้นคือใครคุณนักสืบกำลังจะเจอวิธีชนะแท้ๆวินาทีที่ฝ่ายเรากำลังจะจนมุมศาสตราจารย์ก็ใช้ไม้ตายของเขาซึ่งทุกคนจะได้ฟังมันในข่าว
โดยการถือว่าลูกสาวของท่านทูตมีความสำคัญกว่าเด็กนักเรียนชาวสเปนในวัยเดียวกันอีก แปด คน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันเป็นอย่างยิ่ง
โตเกียวฟังผมให้ดีเนาะศาสตราจารย์บอกให้ฉันปล่อยคำสนทนาของเขากับนักสืบเสียงสนทนาจะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสเปนกับคุณนักสืบ
แทนเด็กนักเรียนชาวสเปนอีก แปด คน ได้กลายเป็นประเด็นของการถกเถียงในทันทีค่ะ
แต่ราเกลเป็นเหมือนหมาล่าเนื้อเมื่อเธอมีร่องรอยการตามล่าเธอจะไม่ยอมปล่อยมันไปเด็ดขาดหยุดก่อนครับนี่ตำรวจไม่เจออะไรเลย คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมไม่ได้มาขโมยของนะครับ นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ยแอมโมเนียนี่ ศาสตราจารย์ยอมทำตัวเองให้เป็นซาดเดนมนุษย์ จริงๆแล้วเขาทำได้มากกว่านี้ เขาจึงทำแบบนี้ กลัวจนฉี่แตกเลยเหรอ ไปได้แล้ว กว่าราเกลจะรู้ตัวว่าเขาคือคนร้าย ขอทานคนนั้นก็หนีหายไปแล้ว นั่นเขา นั่นแหละเขา และ อี พี ที่เจ็ดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ